โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยแหมได้ฟังเพลงของน้องแกรนแล้วก็แบบอยากจะเต้นตามอะค่ะแต่ว่ามา7สีคอนเสิร์ตไม่รู้เธออยู่ไหนนะคะอ้าวนี่แกรนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแกรนขยับมาหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้นี่แกรนใช่ไหมคะ
ค่ะทำไมคะพี่แจ๊ค
มองด้านหลังนึกว่าแมลงทับ <laughs> ชอบชุด
ชุดเต็มมากจริงๆ วันนี้จัดเพื่อ 7สีคอนเสิร์ตโดยเฉพาะ
ค่ะ ใช่ซึ่ง ปกติมาแล้วเนาะ7สีคอนเสิร์ตเคยมาแล้ว
อ๋อยังไม่เคยมาเลยค่ะจริงๆมาครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรก
ก็คือเหมือนจะมีคิวว่างแล้วก็ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้มา
ซึ่งมาวันนี้ก็ปีใหม่เนาะเราก็เลยจัดเต็มเลยค่ะ
ใช่จัดเต็มนะคะ วันนี้เดอะสตาร์มากันเพียบเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มากันแบบหลากรสมากๆ มีทั้งแบบชิลๆสบายๆ มีทั้งแบบว่านะบีบเค้นอารมณ์แบบโดม หรือว่าจะเป็น dance แบบแกรนด์แบบพี่ฮั่นแกงส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเป็นซึ้งๆแบบพี่กัน
แบบพี่แก้มอะไรอย่างงี้นะคะ
ว่าไปแต่อยากถามว่าร้อนไหม
ใช่ ร้อนนิดนึงแต่ว่า
ชุดนาง
นะคะ ชุดเต็มค่ะ แกรนกับพี่ฮั่นชุดเยอะสุดจริงๆนะคะ แต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะจัดเต็มเพื่อแบบว่าความสุขของคนดูนะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะปีใหม่ที่ผ่านมาอยู่กับ <laughs> พี่หมีของเรา
ใช่ก็ เราไปเขาน์ดาวน์กันที่พัทยานะคะ มีพี่ฮั่นมีแกงส้มมีโดมนะคะ โอ้โหเรียกว่า คือมันเป็น
คนเยอะมากเนาะ
คนเยอะมากคนเยอะมากแล้วก็สนุกมาก ตอนนั้นแกงส้มเหมือนแกงส้มลงมาจากเวทีแล้วบอกเนี่ยโอ้โหแบบสนุกมากเลยพี่แกนแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกนก็แบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราไปจริงๆแล้วเราก็จริง ๆ เพราะว่าด้วยคนด้วยบรรยากาศด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างมันทำให้เราแบบปล่อยอย่างเต็มที่มากๆ สนุกมากค่ะ
เราก็โอมมาลึกกึกกึ๋ยกันใหญ่เลยใช่ไหม
อ๋อวันนั้นไปโชว์เพลงเป็นเมดเล่นะคะใช
จัดเต็ม
่ใช่เมื่อลึกก็กึ๋ยยังไม่เคยโชว์ที่ไหนนอกจากคอนเสิร์ตใช่ต้องรอติดตามใน DVD คอนเสิร์ตค่ะ
แต่แววว่าเดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ละ
ค่ะ
กับ
อ๋อกล้าพอไหมเหรอคะอ๋อที่จะปล่อยยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
กล้าพอไหม
ต้องรอดูกันค่ะ ว่าจะอะไรยังไงรอดูกระแสด้วยค่ะ แต่ว่าหลายๆคนก็ชอบเพลงนี้นะคะ
เรายังชอบเลย
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
ค่ะแต่ว่าน้องแกรนจะแพ้พี่หมีตรงที่ไม่มีท่าอย่ามองตรงนั้นนี่สิ
โอ้ตายเราสู้ไม่ไหวจริงๆ
ท่านี้เป็นไงบ้างมัน ต้องแบบถามหนึ่งท่านี้เยอะมาก
ให้พี่ฮั่นเข้าไปดีกว่าจริงๆ น้องคงสู้ไม่ไหวน้องก็โอ๊ยโอ๊ยแค่นี้พอเบาๆนะคะเบาๆ
ค่ะถ้าถามว่าเบื่อกันหรือยังเจอกันวันนี้ก็จะสามงานฟาดกันไป
เบื่อกันหรือยังเหรอคะจริงๆก็ ไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วก็
ค่ะ เป็นงานเป็นงาน
คือ เพราะว่าจริงๆแล้วคือต้องบอกว่าเวลาเจอกันทุกครั้งเนี่ยคือมันก็จะเป็นอะไรที่สนุกสนานนะคะเฮฮาขำขันกันตลอดก็ไม่มีแบบว่าเบื่ออะไรอย่างงี้หรอกค่ะแล้วก็คือเราทำงานกันอย่างราบรื่นจริงๆใช่
น่ารักขนาดนี้จะเบื่อได้ไงเนาะ
<laughs> อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ
ถ้าถามว่าปีใหม่หลังจากแบบเขาดาวน์แล้วน้องแกรนไปพักผ่อนที่ไหนไหมคะ
ค่ะ โอ้ไม่ค่ะพักผ่อนอยู่บ้าน จริงๆค่ะพักผ่อนอยู่บ้าน <laughs> ใช่พักจริงๆคือได้พัก3 วันนะคะแล้วก็กลับมาสู่วงจรชีวิตการทำงานเดิมใช่กลับมา dance เหมือนเดิมนะคะก็อุ้ยคิดถึงงานค่ะพอเราได้พัก3 วันรู้สึกว่าโอ้ยเราอยากแบบอยากมาร้องเพลงอยากเต้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะใช่แต่ว่าได้พักก็ดีค่ะเป็นการแบบชาร์จร่างกายไปในตัวด้วย
ค่ะ เพราะสุขภาพเอวของหนูเป็นไงบ้างคะ
ใช่ก็โอเคค่ะก็ทุกวันนี้ก็เต้นเต้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็พยายามกายภาพบำบัดเรื่อยๆก็โอเคค่ะอาการทรงตัว
ชอบตรงเต้นด้วยกายภาพบำบัดด้วย
ใช่เราต้องทำควบคู่กันไปค่ะ
ปีใหม่แล้วเมื่อไหร่มีแฟนนะแกน
เอ้ย
ตรงมาก
เอ้ยเมื่อไหร่ดีคะ เป็น อีกปีหนึ่งอีกปีหนึ่งอีกปีหนึ่งของปีใหม่นู่นละกันนะคะ
ไม่คิดว่าพี่ว่าน้องแกนไม่อยากมีแฟนมากกว่าก็เลยแบบ
จริงๆเราก็คือเราไม่ได้ขวนขวายอะไรขนาดนั้นมั้งคะคือเราอยู่ตรงนี้เรา <laughs> จะพูดยังไงดี
มีเพื่อนก่อนนะเออว่ะชอบนะขนขวายจริงนะ
เออ
มันต้องขนขวายแต่เราก็ไม่ขนนะ
ค่ะเราก็อยู่เฉยๆของเราก็มีคนเข้ามาบ้างแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ยัง happy กับชีวิตแบบชีวิตการทำงานเรามากช่วงนี้แบบมีความสุขมากจริง
ได้เต้นได้ร้องได้เจอแฟนคลับ
ๆใช่จริงๆค่ะ
ปิดท้ายปีนี้แฟนคลับฝากถามจะมีละครไหมห่างไปนานนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องรอดูปีหน้าเอ้ยปีนี้สิใช่ไหมคะปีนี้
ปีหน้านานไปนะ
<laughs> ปีนี้นะคะก็ต้องรอดูกันเพราะว่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะใช
เป็นไป่ได้ไหมจะเล่นละครกับพี่หมีไปเลย
กับพี่ฮันนี่ก็ยังไม่ทราบเลยอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะคะไม่ได้อุบไม่ได้อะไรทั้งสิ้นจริงๆก็ ถ้ามีอะไรเราก็จะอัปเดตทันทีเลยจริงๆ
ลุ้นกันดีกว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้ต้องเชียร์เพลงหน่อยฝากซิงเกิลใหม่อะไรหน่อยไหมคะปีใหม่
ได้เลยจ้ะก็ Live to Dance ค่ะอัลบั้มของแกรนและพี่ฮันนะคะตอนนี้ก็ 17 มกราคมนี้เราก็จะปล่อยเป็น VCD คาราโอเกะแล้วนะคะแล้วก็ DVD คอนเสิร์ตเนี่ยเดือนกุมภานี้ได้รับชมกันแน่นอนนะคะยังไงก็ต้องขอฝากด้วยแล้วกันนะคะ
แต่เดี๋ยวบ่าย 3 โมงเดี๋ยวพี่ตามหนูไปนะ GMMZ หนูไปทำอะไรอ่ะ
วันนี้หนูไปสอนเต้นในโครงการ GMMZ
เต้นเอาสอนอีกแล้วเหรอได้เจอแฟนคลับนางสิมาไหม
ใช่มาค่ะวันนี้ก็มากันเห็นป้ายไฟใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพี่แจ็คตามไป ถ่ายแบบอีกใช่ไหมคะ
พี่รักหนูไง
<laughs> รักพี่แจ็คมากจริง
เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดไม่รู้เปลี่ยนทันหรือเปล่านะ
<laughs> โอเค ขอบคุณจ้า